สวัสดีค่ะ พบกับแป้งนะคะ Ford VP เพชรเกษม 77 ค่ะ วันนี้แป้งอยู่ในงานนะคะ เป็นมอเตอร์โชว์ค่ะ วันนี้วันสุดท้ายแล้ว แป้งจะมาแนะนำตัว เป็น StormTrak นะคะ รุ่นใหม่ของเราที่เพิ่งเปิดตัวในงานค่ะ วันนี้เขามีความแตกต่างยังไงบ้างที่มาจากโรงงานค่ะ เดี๋ยววันนี้แป้งจะแนะนำให้ฟังนะคะค่ะ เริ่มกันที่ข้างหน้านะคะ ตรงนี้จะเป็นตัวสีดำเงาค่ะ สวยโดดเด่นมากๆค่ะ ก็จะมีนะคะตัวอักษรอะคริลิกนะคะคำว่า Ranger ค่ะ สีดำนะคะ ตัดขาวสวยมากเลยนะคะ ส่วนด้านนี้ค่ะ ใต้โลโก้ Ford นะคะ จะมีตัวกล้องค่ะ กล้องหน้านะคะ เป็น 360 องศาค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะ กันชนหน้านะคะ จะเพิ่มลูกเล่นค่ะ ด้วยการตัดด้วยสีแดงนะคะทำให้ดูสปอร์ตและโฉบเฉี่ยวมากขึ้นค่ะ ส่วนด้านหน้าค่ะก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะคะ ก็จะเป็นป้องกันค่ะ ด้านการชนด้านหน้าด้วยนะคะ มีทั้งหมด 4 จุดนะคะ ค่ะ ตัวไฟค่ะมาที่ตัวไฟตัวนี้จะเป็นไฟสปอตไลท์นะคะ จะทำงานควบคู่กับไฟสูงค่ะ และจะมีตัวไฟตัดหมอกนะคะ ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นไฟอัตโนมัติค่ะ ที่เวลาเราเลี้ยวสมมุติว่าเข้าไปในซอยอย่างเงี้ยค่ะ ซอยแคบหรือเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตัวนี้จะทำงานอัตโนมัติเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามด้วยนะคะ ที่ด้านข้างนะคะจะเป็นตัวคิ้วล้อค่ะ ตัวนี้คิ้วล้อนะคะ มาจากโรงงานเลยเป็นสีดำเงาค่ะ ตัวนี้จะเป็นขนาดนะคะ 3 นิ้ว มาพร้อมกับค่ะตัวแม็กขอบ 20 นะคะ และตรงนี้ค่ะจะเป็นสีดำด้านค่ะ ตัดด้วยดำเงานะคะ และมีเพิ่มเติมก็คือเป็นตรงนี้ลูกเล่นเป็นสีแดงค่ะทำให้เวลาเราวิ่งอย่างเงี้ยค่ะ วิ่งไปตามถนนอย่างเงี้ยจะล้อเนี่ยจะหมุนและกลายเป็นสีแดงทำให้ดูโดดเด่นมากๆนะคะ ส่วนตัวล้อค่ะก็จะใช้เป็นล้อนะคะล้อยางตัวนี้ 255 55 R20 ค่ะ ค่ะ ต่อกันที่ตรงนี้นะคะ ก็ตัวนี้ค่ะ ตัวเครื่องนะคะก็จะเป็นไบเทอร์โบค่ะ เทอร์โบคู่นะคะทำงานก็คือเป็นเกียร์ 10 speed นะคะ และ 210 แรงม้าค่ะ กระจกมองข้างนะคะ จะเป็นสีดำเงาค่ะ ดำเงานะคะ แล้วก็จะมีตัวกล้องค่ะ กล้องมองข้างตัวนี้ก็จะเป็น 360 องศาค่ะ ตรงนี้นะคะ ด้านนี้เลยจะมีตัวอักษรคำว่า StormTrak สีดำแดงค่ะ และมีสติกเกอร์ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของ StormTrak เลยนะคะ หล่อเท่เข้ากับตัวรถมากๆค่ะ และจะมีบันไดเหยียบนะคะ ด้านนี้ค่ะ อันนี้จะมีเป็นตัวกันลื่นให้ด้วยนะคะ เวลาเราขึ้นก็คือจะสะดวกมากขึ้น แล้วก็ป้องกันอันตรายได้ด้วย ค่ะด้านบนนะคะจะเป็นราวหลังคาค่ะ ซึ่งใช้งานได้จริงนะคะ ตัวนี้จะมีเอกลักษณ์ของมันเลยก็คือราวหลังคาค่ะ สามารถปรับการใช้งานได้นะคะ ตามการใช้งานของเราเลย จะขนย้ายสิ่งของที่ยาว หรือมีน้ำหนักนะคะมากๆก็ได้ สามารถทำเป็นไขว้หรือแนวนอนแบบนี้ได้เลยค่ะ ส่วนการรับน้ำหนักนะคะ ถ้าเกิดว่าขณะรถจอดค่ะ จะรับน้ำหนักได้นะคะ ก็คืออยู่ที่ 250 กิโลกรัมนะคะ ส่วนขณะวิ่งค่ะ ก็จะรับน้ำหนักได้ทั้งหมด 80 กิโลกรัมค่ะ มาต่อที่ด้านหลังกันเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น roll bar นะคะ เป็นแบบเลื่อนได้ค่ะ ปรับตามการใช้งานของเราได้เลย อันนี้เดี๋ยวแป้งสาธิตให้ดูนะคะ ว่าเป็นแบบไหน เพียงแค่กดตรงนี้ค่ะ กดตึ๊บ มันจะปรับได้ 5 ระดับ ปล่อยมือ อย่างนี้นะคะ นี้ ถ้าสมมติว่าของยาวเราก็เลื่อนพาดมาเลย ตัวนี้มันจะไม่ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือโดนกับสีรถนะคะ ป้องกันการโดนเสียดสีกับสีรถได้ เนี่ยค่ะ ปรับได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีตัวอักษรนะคะคำว่า stormtrak ค่ะ สีดำแดง มีกล้องนะคะ มองหลังจะอยู่ใต้โลโก้ Ford ค่ะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะมีกันชนท้ายค่ะ เป็นดำเงานะคะ ค่ะ ตัวนี้จะมาทั้งเซตกับโรงงานเลยค่ะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของรุ่น stormtrak นะคะ ด้านข้างค่ะจะมีบันไดเหยียบขึ้นตัวกระบะนะคะ ให้ง่ายต่อการใช้งาน เพราะว่ากระบะของเราอะค่ะ ค่อนข้างลึกนะคะ แล้วก็จุของได้ค่อนข้างเยอะ อันนี้คือจะต้องลองปีนขึ้นไปให้ดูไหม <laughs> ด้านในนะคะ ภายในค่ะจะเป็น เบาะหนังนะคะ เป็นแบบหนังกลับนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเดินด้ายค่ะ ด้วยตะเข็บสีแดงนะคะ ค่ะ ตัวพวงมาลัยค่ะ พวงมาลัยก็จะเป็นหนังเหมือนกันค่ะ แล้วก็เดินด้วยตะเข็บด้ายสีแดงเช่นเดียวกันค่ะ เบาะที่นั่งคนขับค่ะ จะเป็นหนังกลับนะคะ ทั้งหมดเลย แล้วก็ตัดด้วยสีแดงนะคะ ตรงนี้และมีคำว่า stormtrak นะคะ ปักด้วยคำว่า stormtrak เบาะด้านหน้าปรับไฟฟ้าได้นะคะ เป็นเบาะคู่หน้าค่ะ ปรับไฟฟ้าได้ทั้งหมดเลยค่ะ ขึ้นลง ปรับตรงนี้นะคะ ขึ้นลง ส่วนจอค่ะ ตรงนี้จอจะเป็นขนาด 12 นิ้วนะคะ จะเหมือนในรุ่นของ Raptor เลยค่ะ ส่วนจอค่ะ จอกลางนะคะ ก็จะเป็นจอขนาด 12 นิ้วเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้สามารถรองรับ Apple CarPlay นะคะ และ Android Auto ค่ะ มาทางด้านเกียร์นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าค่ะ ในรุ่นของ stormtrak ไม่ว่าจะเป็นขับ 2 หรือขับ 4 ค่ะ ก็จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ สวยงาม สำหรับรุ่น stormtrak นะคะ ค่าตัวของน้องค่ะจะมีอยู่ 2 รุ่น รุ่นแรกค่ะจะเป็นตัวขับ 2 ขับ 2 ราคาของน้องค่ะจะอยู่ที่ 1,264,000 บาทค่ะ ส่วนขับ 4 ค่ะจะอยู่ที่ 399,000 บาทค่ะ ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด 5 สีด้วยกัน สีแรกค่ะจะเป็นสีดำค่ะ สีเทาดำ สีบรอนซ์เงิน 3 สีนี้นะคะ ก็คือไม่ต้องบวกค่าสีเพิ่มเติมนะคะ ส่วนสีที่ต้องชำระเพิ่มเติมค่ะ จะมีสีขาวมุกและสีส้มค่ะ ตัวนี้ค่ะก็จะบวกเงินเพิ่มอยู่ที่ 10,000 บาทนะคะ จากราคารถค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ค่ะสำหรับที่แป้งจะมารีวิวตัว stormtrak ตัวนี้ค่ะ ครั้งหน้าหากลูกค้าท่านใดค่ะ ต้องการให้แป้งรีวิวเป็นรถรุ่นไหนนะคะ แจ้งข้อมูลทางด้านล่างแป้งได้เลยค่ะ และเดี๋ยวแป้งจะมารีวิวให้ชมกันนะคะ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามวันนี้มากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ